สวัสดีเจ้า วันนี้ยายเปียก็จะมาชวนพ่อแม่พี่น้องมาเก็บขวดใส่ถุงกันนะเจ้า เพื่อจะเอาขวดไปขายเจ้า ยายเปียก็เก็บไว้วันละน้อยวันละน้อย กินแล้วก็กำจ้งกำจ้ง เยอะแยะเลยอะกล่องมาเละมาเล่นเลยเจ้า กล่องมาเละมาเล่นมาเลอะมาเลอะเลย เยอะแยะไปหมดเลย ยายเปียจะเก็บไปขายเจ้า ช่วยยายเปียเก็บเน้อ ดูดิว่ายายเปียจะขายได้กี่บาท วันนี้ ของน้องม่อนดอย เก็บขวดใส่ถุงเจ้า เอาไปแลกเป็นสตางค์เนาะ จะได้กี่บาทอ่ะ เก็บมาตั้งหลายตั้งเป็นเดือนเดือน เป็นเดือนเดือนแล้วเจ้า ได้กล่องขนาดนี้ ดูว่าจะขายได้เท่าใดเนาะ ถ้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นคนเฒ่าแล้ว ตึงวัน บ่มีไผมาแอ่ว มีแต่ลูกหลานมาแซว ว่ายายเป็นจะได้ โอ้ ดอย จะถึงเนี่ย ถ้าเจ้าบ่เจือแหมแล้ว จะไปอยู่ปลายดอย จะไปขายเพชรขายพลอย ขายแหวนขายสร้อย อยู่บนดอยปุย โอ้ยายเปียเก็บได้ถุงเล่นแล้วเนี่ย โอ้ยถุงนี้เบาต่องหยองเลยจะได้กี่บาทเนี่ย ฮะ ไม่อยากถึงกิโลอ่ะเนี่ย ไม่อย่ามาเบาแต่เบาอ่ะ เบาหวิวเลยอ่ะ ขายได้กี่บาทนะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้ว วันนี้ยายมาเคลียร์ เคลียร์ห้องครัวเจ้า เคลียร์ห้องครัว เคลียร์ขวดน้ำที่ยายเปียกำจ้งกำจ้งอ่ะ กินแล้วก็กำจ้งกำจ้งอ่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พี่เอ๋ยน้องเอ๋ย จะรู้หรือเปล่า โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เขาได้ตาใดนะ จะเอาไปอย่างใดเนี่ยถุงบะเละบะเล่นเนี่ย ไอเปียเอามัดอย่างไรเอามัดถูกใส่รถเครื่องไปได้ก่อนเนี่ย ลักขนาดโอ้เต็มถุงแล้วมัดปากกันเนอะ มัดปากกันจ้าว เดี๋ยวไปขายขวดกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า